ใช่ใช่ข้างหน้านะมันเข้าข้างหน้านะรอเลยไอเจม
มาเราไม่ต้องดันไปเราไม่ต้องดันไปเราถอยมา
โบซี่มาเข้าไปโบซี่มาเข้าไป
รับ
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วประมูลมันอะ
บ้านแบ็คบ้านทักฝั่ง
ไอแบ็ค
ทำที่อะไรได้ตัดเห็นอุ้มไม่เอ๋อเลย
แบ็คไอเจม
โง่เฮ้ยเพื่อนหล่นเห็นป่ะเพื่อนหล่นเพื่อนหล่นเพื่อนหล่นตรงกลาง
มึงอย่าถอยหลังมึงอย่าถอยหลังเรื่อยๆมึงบัมไปข้างหน้า
ถอยเลยเลย
ลงมันลงมันลงมันล่วงกูล่วงกูล่วง
ตรงไหนอะไร
เอ็กเอเขียวเอ็กเอเขียวเห็นชัดเอ็กเอเขียวเห็นชัด
เพื่อนหล่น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 
เล่นโซนเอเขียว
ลงตรงเอเขียวฟังกูไม่ต้องนัวฟังกู
ช่วยด้วยลงเลยลงเลยลงเลย
ลงเอเขียว
ลงเลยลงเลย
ล่วงล่วง
เฮ้ยเอาตัวหลุดเดี๋ยวตัวหลุดดิ
หลังมาหลังมา
ไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าไม่ต้องเล่นหลังไปข้างหน้า
ระเบิดหน่อย
อย่านัวอย่านัว
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
อย่านัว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 อย่า
มึงถอยก่อนคนที่ทำมึงถอยก่อนไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าเลย
เล่นตัวยืน
วิ่งซ้ายไป
เล่นตัวยืนเล่นตัวยืน
เนี่ยวิ่งซ้ายไปวิ่งซ้ายไป
เล่นตัวยืนนะเล่นตัวยืนนะ
ระเบิดนะขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
ระวังเนี่ย
ยิงเยอะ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 ปืนยิงเยอะ
มันจะไปปิดหลังไอ้มันจะไปปิดหลัง
ไปมันไปมัน
ยันเลยยันเลย
ชุบเพื่อน
เล่นเป็นป้าเล่นเป็นป้าเล่นเป็นป้าชูเพื่อนด้วยนี่ไม่เลยชูเพื่อนนี่ไม่เลยชูเพื่อนจับศพด้วยจับศพด้วยจับศพด้วย
มึงไม่ต้องชุบมึงไม่ไหวแล้วมึงไม่ต้องชุบมึงไม่ต้องชุบมึงจะชุบทำไมมึงไม่ไหวแล้วมึงไม่ไหวแล้วมึงไม่ไหวแล้วไอ้ฟี่ไม่ไหวแล้วไอ้ฟี่มันไม่ไหวแล้วไอ้ฟี่ไม่ไหวแล้วมึงพออีสั่นเป็นยี่อะไรมึงพออีหน้าแก่ยี่
ไหวไหม
มึงมองศพดีนะ
มึงอุ้มศพเพื่อนมามึงอุ้มศพเพื่อนมามึงอุ้มศพเพื่อนมาอุ้มศพเขามา
เข้ามาด้านหลัง3,000
ชุบชุบชุบ
ไปไกลๆไปไกลๆไปไกล
ทำสวัสดี
มึงทำควยอะไรแกจ่องมึงไม่เล่น
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงบ่นอะไรพออีสั่นเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่อยู่แล้วไม่มีแล้วบ้านมึงไม่มีแล้ว บ้านมึงไม่มีแล้วบ้านมึงไม่มี
ลงชุบ
บ้านมึงไม่มี
ตัวมากเอาตัวมากบ้านบ้านเอาตัวมาก
มันจะหมดแล้วนะ
โจรเหี้ยอะไรมึง
มามึงส่งมามึงส่งมา
ไม่ได้นี่ไม่ได้ไม่ได้ลงไปก้มลงไปจุกเร็วกลางมันไม่ได้เถียงแล้วมันตายแล้ว
รีบเนี่ยจังขึ้นมาหน่อย
เหี้ย
แล้วกูยุบแล้วไอ้หัวแดงกูยุบแล้ว
ไอ้สัตว์เหี้ยเนียน
ดันมาข้างหน้าหน่อยดันมาข้างหน้าหน่อยช่วยข้างหน้าหน่อย
ช่วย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 
ซ้าย
ปีหลังบ้านเนี่ย
เหี้ยอะไรสัตว์
ดันขึ้นมาฟังกูดันขึ้นมาเรื่อยๆดันขึ้นมาเรื่อยๆข้างหลังดันขึ้นมาเลยมึงปล่อยตัวหลังไปดิ
ทำควยอะไร
ให้แม่งยิงตัวไปให้แม่งยิงตัวไปหมดไปไป
เป็นเหี้ยอะไรมีบ้ามีบ้าไอ้สัตว์
ไม่ไหวหรอกมันไม่ไหวหรอก
พี่บอก
เล่นตัวยืนให้ตีเล่นตัวยืน
เข้ามา
อุ้มศพมัน
อยู่หลังบ้านแล้วนะ
เพื่อนเรามา
ใครมีปืนอ่ะหลังมันยิงดิ
ดันเหี้ยดันมาก็แพ้
สัตว์กูอะไรอ่ะมึงกูอะไรอ่ะ
ดันขึ้นมาริมเหล็กดันขึ้นมา
โก้
เล่นกับเพื่อนเลยเล่นกับเพื่อน
มาล้มปืนล้มครับปืนล้ม
ตามมึงดามมาบ้านหน่อย
มีปืนอีกตัวมีปืนอีกตัวค่ะ
ยิงหน่อย
ยิงเพื่อนหน่อยยิงเพื่อนหน่อย
ดันมาหน่อยดิมึงดันมาหน่อยดิมึงดันเข้ามาดิมึงดัน
เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นตรงกลางไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย
อะไรอ่ะ
ตรงตรง
ก่อนเพื่อนเราก่อน
เอาจบเพื่อนมา
เพื่อนจูเพื่อนจูเพื่อนเร็ว
ขึ้นเลยแล้วดันไป มึงดัน
ย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านมึงย้ายบ้านเลย
มึงดันไปหลังบ้านมึงดันไปหลังบ้านมันได้
เลย ทะลุไปหลังบ้านเลย
มึงทะลุไปหลัง
ส่งไปเช้าส่งไป
เลดมาดันมาดันมาเลด
ปีมากเลย
โอ้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย ศพเพื่อนเรามาเอาศพเพื่อนเรามา
ไปมึงไปเล่นหน้า
ก็ชุบเลย
กูชุบอยู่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 
ไม่ตาย
ข้างหลังมึงดันขึ้นมาหน่อยข้างหลังมึงดันขึ้นมาหน่อย
แค่รวมสอง
ชุบเพื่อนหน่อย
ไอ้ควาย
ถูกไหมไอ้เหี้ยไปเล่นไปเล่นไปเล่น
มึงอะไปเล่น
มึงอะไปเล่นมึงอะไปเล่นเลย
มาเล่น
มึงไปเล่น
ชุบเพื่อนอยู่พี่จินพี่จินพี่จินลงไปพี่ส่งมาพี่ส่งมาเอากลับไปเอากลับไปรี
เล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง
เล่นตรงกลาง กลับไปกลับไปมึงเอาส่งไปมึงเอาส่งไปมึงเอาส่งไป
ไอ้เหี้ยแผ่วแล้วหรอฮะไม่เก่งแล้วหรอไม่เก่งอ่ะไม่เก่งหรอ
มึงเอาส่งไปดิมึงเอาส่งไปดิมึงเอาส่งไปมึงเอาส่งไป
ไม่เห็นต้นไฟมึงพูดจังเลยทำไมฝีมือไม่ได้ฝีปากเหรอ
ไอ้
ชุบเพื่อนหน่อย
ไปริมเลย
ชุบแล้ว
หน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อย
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเราไปเพื่อนโดนเราไป
เก่งแต่ยิงว่ะ
เอาคืน
เอาคืนหน่อยเรียกข้างหน้าหน่อย
โอ้ย
ขึ้นมาริมเลยมึงขึ้นมา
โอ้ยนี่กับปืนเลยเนี่ย
ดันมาเหี้ยเอ็ม
เป็นอะไรกันหนูนั่งหนา
เอซีดันมาเอซีดันมาเอซีดันมา
ดันมา
กันกูกันกู
มึงเล่นได้มึงเล่นได้มึงมาเล่นกัน
ไป
เฮ้ยเราเพื่อนไปจบสวยโดย
ดันมาดันมาดันมา
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
กันอยู่
มันเยอะจังเลยอ่ะ โห
ซีดันขึ้นไปเล่นนี่ดันขึ้นไปเล่นดันขึ้นไปเล่นไปไปไปศพกูเล่นนะครับศพเองดันขึ้นไปเล่นมึงดันขึ้นไปเล่นกันเลยดันขึ้นไปเล่นกันเลยดันขึ้นไปเล่นกันดันดันไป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  ดันไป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 
มึงดันมามึงดันมาริม
ดันอีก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 
มาเด่นดันมาริมเด่นดันมาข้างหลังดันมา
ดันคุยเลยไอ้สัตว์ดันเฮียเลยมึงปัญญาอ่อนดันคุยเลยมึงดันคุยเลยเด็กเฮีย
พูดหน่อยริมเลดันมา
ริมเลดันมาริมเลดันมา
คุยเลย ดันคุยเลยมึงเออ
มีคน
ตามไปตามไป ริมเลดันมาริม
โง่ไอ้ควาย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน จะขวางเพื่อน
ไป
ไอ้มารีฟรีกวางตุ้งมาเล่นกับพี่ดิ กลับมาดิหลังบ้านมารีฟรีหลังบ้านมารีฟรีให้กลับมาหน่อยดิ บ้านเรามารีฟรีบ้านเราอ่ะบ้านเรามารีฟรี
สวยหลังเข้า
ไอ้ศพย้ายศพบอกย้ายศพบอกเอาศพมาศพมา ตัวเดียวทำควยอะไรไม่ได้หรอกเหี้ยน่ะ
ไม่ไหวพี่
เรากักมันเยอะเหมือนกันเรากักมันเยอะเหมือนกันเรากักมันเยอะเหมือนกันเนี่ยมันจะรีได้แล้ว
มันจะฟรี
ทีบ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 ดิ
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยอีโม อีโมหน่อย
เอาปืนหน่อยดิ
ตื่นแล้วเล่นเลยนะตื่นแล้วเล่นเลยตื่นแล้วเล่น
ตื่นแล้วเล่นตื่นแล้วเล่นตัวชุบ
ตื่นแล้วเล่นเลยเดี๋ยวพี่ชุบเองตื่นแล้วเล่นเลยใครตื่นเล่นเลยเล่นไปเลยใครตื่นเล่น ใครตื่นแล้วเล่นเลยเดี๋ยวชุบเอง
ไหว
เอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไป
ตื่นแล้วเล่นเลย
กูกลับมาแล้วชุบก่อนไม่เล่นชุบก่อนกูยิงชุบก่อนชุบก่อน
เพื่อนยิง
กูป้าเห็นกูป้าพี่เร็ว
กูโดน
ดันไปเร็วดันไปเร็วดันไปเร็วชีวิต ดันไปเร็วชีวิต
สวยสวยพี่เลดันมาหน่อย
ปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยปืนปืนปืน
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ยิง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 กูชุบอยู่ยิง ไอ้ยิงเจ็บ
อยู่ไหน
ตรงข้าง
ตายควายเหี้ยโง่
โง่คุยตักคุย
ชุบต่อชุบต่อ
มึงจะไปไหนกูถามมึงจะไปไหน
ไอ้เหี้ยนี่มีปากมีเสียงมันเหี้ยไหนสัตว์มึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วควายมึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วมึงมีปากมีเสียงมันเหี้ยอะไร
คนแพ้อะคนแพ้คนใต้ตีนเลยป่ะ
ใต้ตีนเหี้ย
เงียบดิมึงเงียบคุยเลยไอ้สัตว์กี่ไฟกี่ไฟก็แพ้ไอ้เหี้ยไม่พัฒนาไอ้สัตว์ไม่พัฒนาไอ้เหี้ยไม่พัฒนาเลยไอ้สัตว์ยังไงก็อย่างนั้นไอ้เหี้ยไม่พัฒนาเลยแก๊งกากขยะไอ้คุยเป็นคุยแล้วไป
เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร
เป็นเหี้ยอะไรพูดได้แค่นี้แหละพูดได้แค่นี้แหละเหี้ย
แล้วมึงชนะกูป้า
เออไฟโคตรกากเลยไอ้ควายไฟโคตรกาก
มึงชนะกูป้าโง่ มึงชนะกู
ตกมันแล้วตกมันแล้วตกมันแล้ว ตกมันแล้ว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 ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
อันนี้เฮ้ย
ซ้ำร้อยป่ะ
กระจกจัดนี่ไงแล้วมึงตายปะแล้วมึงตายปะ
เพื่อนเราไม่ปิดตัวชุบเลยมันมาดักบ้านเนี่ย
มึงยืนแล้วทำไมมึงเก็บคนเดียวเก็บ40บ่อยควาย
ไม่ไหวไม่แข่งนิดเดียว
เอาดิ พิเศษชิว
ฟัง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 เลิกบัฟเลิกบัฟเลิกบัฟเข้าวอก่อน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 ถือศพถือศพถือศพ
เข้าวอเข้าวอบอกต่อดิเข้าวอบอกต่อดิบอกต่อดิบอกเพื่อนเข้าวอหน่อย
ซ้ำก็ไม่ร้อยอะไรอ่ะซ้ำก็ไม่ร้อยอ่ะซ้ำก็ไม่ร้อยอ่ะไม่ไหว ซ้ำก็ไม่ร้อยซ้ำก็ไม่ร้อยอ่ะ
เจนี่ป่ะ
เพียมีอาคีใช่ไหมเพียมีอาคีใช่ไหม
เจแพ้หนู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่องรู้เรื่อง
เอาดิเอาดิ
เข้าวอซ่อมรถ
อยากได้เก่าอ่ะ
ศพเลย
กูนี่ไหนไหนไหนอยาก
อยากได้เก่า
ไหนวะ
ซ่อมรถยังตีซ่อมรถเข้าวอ
เข้าวอดีเข้าวอดีไม่เลยเข้าวอ
ไอ้เหี้ยแม็กไพโดเซียวอยู่
ทำไมพี่เบาๆไม่ตัดด้วยอ่ะ
ไอเจมีกระสุนป่ะเดี๋ยวพี่เอากระสุนข้างในมีป่ะมีป่ะไอเจ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจัดให้แบบจัดเต็มเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจัด
กระสุนปืนมีป่ะ
มี
เออ
เบาเหรอ
เดี๋ยวผมไล่ให้เจ้าตัวหลุดนั่นน่ะ
หนูตะโกนเข้าไมค์ไงมันเลยไมค์ตัด โลกแล้วเหรอ โลกแล้วเหรอ โลกาโขดโลกา
เอาศพให้ดิ
โอ้ยนั่งแท็กซะด้วย
เอาศพผมไปพี่ศพผมไป
ศพให้หน่อยศพให้พี่
เอาไปเลยเอาไปเลยอันนั้นอ่ะ
ตุ้งขออีก
ไม่พี่เป็นปืนเอาไป เดี๋ยวไหม
จะอยากดูจังเลยจัดให้ครับจัดให้ใครจะว่าใครจะศพหนูว่า
ถือใครถือรถเอี้ยอะไรวะ
จัดให้อยากใครอยากได้อ่ะเอาดิ
พี่อะไรนะ
จัดให้เดี๋ยวจัดให้
ฟังซ่อมรถเสร็จแล้ววิ่งมาเอาศพวิ่งมาเอาศพข้างหลัง
ใครมีกล่องบ้างรถพังอ่ะ
รถพัง
ศพมันอยู่บ้านเราเต็มเลยนะก็ไปเอาศพที่บ้านเราหน่อย
แยกศพคนหนึ่งแยกศพคนหนึ่ง
ติดมือวะพี่
มีตังสด
บอกข้างหน้าหน่อยบอกข้างหน้าหน่อย
พี่ป้ามีตังสดปะ
เออบอกข้างหน้าดิพี่ไปเอาศพบ้านเราหน่อยบอกข้างหน้าดิ
มีใครอยากอุ้มหนูหรือเปล่า
ไปเอาศพก่อนตัวนี้มีศพหรือยัง
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งเช็ครถดิ
ไปเอาศพก่อน
เข้าวอกันด้วยนะครับ
ไปเอาศพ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 
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยแกไม่ไอ้สัตว์30เมื่อไหร่เดี๋ยวกูกดต่อไอ้เหี้ย
บอกเพื่อนเข้าวอดิบอกเพื่อนเข้าวอฟังกูดิ
ไม่ไหวไม่ไหว
บอกเพื่อนข้างหน้าดิให้เขาวอ
บอกเพื่อนเข้าวอฟังกูไม่ต้องมัวฟังกูดิ
มีศพเหลือไหมมีศพเหลือไหม
ศพหลังบ้านเต็มเลยเจไปเอาดิ
เอาดิ
ไม่ผมอยากอุ้มไปตัว
เอาดิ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 เออ
เมื่อทายก่อนเมื่อทายก่อนขอ
ตัวนี้
ไปมาเอาศพดิมาเอาศพดิ
ไม่เออได้เราไม่ยังแต่ไหนเข้าไปช่วย
เอาศพเอาศพมีถุงไหม
เอา
น้องกวางตุ้งบับกูใช่ปะ
โอ้ไม่เออหน่อยนะอยากเออว่าโอ้ไม่เออน้อย เอออยากเออว่ะ
เจเจมึงเอาศพปืนเลยเจเจเอาไปทิ้งเลย
โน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 
ปล่อยผู้หญิงไว้ผู้หญิงมันทำไอ้นั่นอ่ะ
โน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 
บอกข้างๆมีคนนั่งหรือยังอะครับถ้าเหงาอะนะไม่เป็นเพื่อนก็ได้
ซ่อมรถยัง
ซ่อมแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ซ่อมยัง นับเลยนับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8
อันนี้มาด้วยกันปะเนี่ยถ้ามาด้วยกันเอาไหมพี่ อันนี้เอาไป
เอาไปให้
อุ้ยอุ้มเดี่ยวซะด้วยห่อแล้วเหรอเนี่ย ห่อแล้วเหรอเนี่ย
ผิดอ่ะ